เอ๊ะไป
อ่ะใช่ไหม
อัดแล้ว
อ่ะแล้วใช่ไหม
อัดแล้ว
เราไปไหนกัน
เราจะไปหน้าโรงเรียน จะรอดไหมวะเอาไปนำยิ่งเดินนำเลย
อ่ะ
ไปกับจิ๊บใหม่เลย
ไปกันนะคะ ฉีดพี่กูดก่อนนะ
ไม่ฉีดทำไมวะให้เปียก นี่
เราไปไหนกัน
เราจะไปโดนน้ำให้เปียก หน้าโรงเรียน
ไม่มีคนเล่นเลยอ่ะ
แถวนี้ไม่มีคนเล่นเลย
อ่ะน้องฉีดมาให้พี่เลย
เพื่อ
ฉีดให้พี่เลย
<laughs> โอ้ คนเดียวเลยนะ ระวังรถด้วย นะน้องใหม่ไม่มีอะไรทำนะครับให้น้องฉีดนะ เดี๋ยวเดินไปก็เปียกนะถ้าด้านนี้ไม่เปียกเราก็จะเดินไปฝั่งนู้นเปียกแต่ด้านนี้น่าจะเปียก
อ๋อใช่ไหมหนูโดนยิงแล้วเรียบร้อย
ใช่ โอเค นะดูกล้องยิ่ง ยิ่งอย่าให้มันเหวี่ยงมากนะ ใช้มือจับหน่อยก็ได้นะ โอ้โห
ถูกตาเขาเลยอะ
นะครับถ้า คลิปสายไปสายมานะครับไม่ต้องโทษใครครับ
จริง
โทษยิ่งครับกล้องอยู่ที่ยิ่งครับ ไม่มันปิดหน้าจออยู่แต่ว่ามันอัดอยู่
คือพี่กุ๊ก คือแบบ
นี่แหละ professional เลย ใช่ อันนี้คือสายคล้องอย่างพิเศษส่งตรงจากญี่ปุ่นมาเลย นะครับบรรยากาศสงกรานต์นะ
เปล่าเลย
บรรยากาศสงกรานต์ที่เข็กน้อยนะครับ
โปรแกรมมอนโปรแกรมมอน
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน เราจะเดินไปกินน้ำปั่นกันนะ ร้านพี่ลิน
ใช่ไปกับใครไปกับใครไปกับใคร
ไปกับน้องใหม่ไง
ไปกับใครไปกับใคร
เป้าหมายเรากะว่าให้เปียกนะแต่ดูนะว่าเด็กจะสาดหรือเปล่า ผมพนันเลยว่าเด็กไม่สาดหรอกเดินไปยิ่งเดินไปเลย เอาเลยเอาเลย
มาเลย
เดินไปดิ
มาเลย
โอ้โหแล้วหลบทำไมอ่ะ
เต็มที่
แล้วแกหลบทำไมอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
มาเลย
โอ้โห
สวยเปล่า
สวยสวยเอาอ่ะ เออ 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 เออเยอะมากโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอ้ดีมากดีมาก
อ่ะพอ
เป็นไงล่ะเรียกร้อง
อ่ะจับกระเป๋าให้หน่อยดิ
เป็นไงล่ะเรียกร้อง เป็นไงล่ะเฮ้ยเหมือนเราไม่ได้มาด้วยกันเลยว่ะแล้วยิ่ง ดูเราสองคนเนี่ยสะอาดมาก นี่ไงเรียกร้อง
ดูใครดูใครเรียบร้อยเรียบร้อย
เออ เรียกร้อง
อันนี้เราไม่ได้จับฉากเลยนะพี่
เต็มเต็มเลยเรียกน้องมาชัดๆเลยเมื่อกี้เห็นชัดๆเลย
เราไม่ได้จับฉากนะ
เป็นไงร้อนไหม
มันก็
เย็นไหมน้ำอ่ะ
เย็นสบาย
ยังไม่เจอน้ำแข็งนะโอ้โหทางโล่งเลย
ทางโล่งเลยเนี่ยมาผิดทางเปล่า เขายังไม่ถึงสงกรานต์กัน
เรามาผิดวันหรือเปล่า
จะรีบมาทำไมก็ไม่รู้
นี่หน้าร้านพี่ลินโหเล่นกันเยอะ นะเดี๋ยวเราจะเดินไปซื้อน้ำนะครับ
นะเดี๋ยวเราจะเดินไป
เรา เนี่ยเดินไปก็แห้งพอดี โดยิ่ง
เนี่ยอยู่ตรงนู้นน่ะเขาเล่นกันน่ะเหมือนกับว่าอยู่ตรงเนี้ยเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอ่ะคนละ
มองพี่สาว คนละจังหวัดเลย
คนละอำเภอคนละแบบ
เดี๋ยวเราต้องไปขับมอไซค์ หาน้ำแล้ว
ใช่
เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆ
แล้วคิวสาวๆก่อน
ยิ่งเป็นไงบ้างกับบรรยากาศเข็กน้อยวันนี้
ร้อน ร้อน ยังบอก โอ๊ยถ้าหากว่าไม่หิวนะไม่ตื่นนะ
ถ้าไม่หิวไม่ตื่น
ไม่แล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวตรงไหนไม่เลย
เดี๋ยวเราไปหาแป้งกันไหม ไอ้ยิ่ง
ฉลองอะไรวันนี้เราจะฉลองอะไร
ฉลองกัน มะนาวโซดา โอ้ย ถ่ายคลิปให้น้องใหม่นะครับเนี่ยใครมาติดตามนะครับสงกรานต์เข็กน้อยในวันแรกวันที่12 เมษายน 2562 นะครับ กับบรรยากาศการเล่นน้ำ
ของเข็กน้อย
ของเข็กน้อยโห
คือว่าเราแบบประเดิมมาก่อน
โอ้โห
เราไม่เคยพลาดทุกเทศกาลพี่
นะ อ่ะไปข้ามถนน
เราไม่เคยพลาดทุกเทศกาลไม่ว่าจะปีใหม่ไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรสักอย่างงานศพงานบุญงานอะไร
จ้า อ่า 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 อ่า
งานสงกรานต์เราแบบ
อ่า
เราอยู่ทุกช็อตทุกแผนกทุกอะไร
นะเอาให้หมดเลยใช่ไหม เนี่ยบรรยากาศสงกรานต์ที่เข็กน้อย นี่ไงเขาก็เล่นกันตรงเนี้ย
เขาก็เล่นกันตรงเนี้ย
นะ เฮ้ยทำไมพี่ลินนั่งเหงาวะสั่นน้ำพี่ลินเลยไม่ใช่ อ่ะในที่สุดเราก็มาอย่างแบบแห้งเลยนะ เอา bye bye เหรอ bye bye
เอาไม่ขายแล้วเหรอ
ไม่ขายแล้ว
bye เอาโบกมือนี่คือ bye bye
พอเห็นน้องชูมาปุ๊บไม่ขายเลยอ่ะ
bye bye
ไม่ขายเลยอะ
อ๋อไม่ขายใช่ไหมโอ้โห
เขาบอกว่าเขาไม่ขายเลยอะ
เขาไม่ขายเลยเขากลัวมากเลยกลัวน้ำใครบุกเข้ามาเราจะกลัวมาก
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเลย
เอาอะไร
น้องชูอ่ะ
กินอะไรดี กินอะไรดี
กินอะไรยิ่ง อันนี้ เอาไปฉีดน้ำผมเอา
เลยดิ
นมชมพูไข่มุก
นมชมพูเย็น
เย็นปั่น
ปั่นเนาะ ให้
เอามาเดี๋ยวหนูจับก็ได้
คนตัวเล็กก่อน ทำไมวันนี้ใส่ชุดนี้ล่ะ
อ้าว
เราไม่ใส่ไม่น่าเหมือนเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวันซ้อมเมื่อวันใส่ไปแล้วพี่ลิน
ซ้อมไว้ฮะ
วันนี้ก็เลยต้องใส่ลายดอก
วันนี้ต้องดอกใช่ไหม
ใช่
พี่ลินว่าดอกคนใช่ไหม ดอกมันใหญ่ดอกมันไม่เยอะ
โอ้ย
ทำไมจะปิดเหรอหรือว่าจะทำอะไร
จะถ่ายหน้าตัวเองอะ
นี่ไงถ่ายหน้าตัวเอง จับมันต้องอย่างนี้
อย่างนี้เหรอ
ใช่
อย่างนี้เหรอ
ใช่แขนสั้นก็ขาสั้นก็แพ้ไป
วันนี้นะคะไหมจะมาพาทุกคนไปเล่นน้ำที่เข็กน้อยกันนะ ใครอยาก
ไหมบอกไปนะวันนี้ไหมซ้อมเดี๋ยวเขาตกใจเราเล่นก่อน
วันนี้จริงๆเราแค่มาซ้อมนะ
แค่ซ้อมดู
แค่ซ้อมเล่นน้ำ
อันนี้แค่ซ้อม อันนี้แค่ซ้อมนะ
คนหายไปไหนหมด
คนหายไปไหนหมดนะเขายังไม่ตื่นกันแน่เลย
รถติดนู่นเขาเล่นกันเลยเห็นไหม
อ๋อเหรอรถติดกันตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวไหมจะพาเราไปดูกัน
รถติดเขาแวะซื้อของร้านตลาดหรือเปล่า
<laughs>
ไหมเดินไปไหมเดินไปเดี๋ยวก็โดนสาดเดี๋ยวพี่ถ่ายให้เลย
เอ อเดี๋ยวไหมเดินไปทำให้เขาดูนะ อันนี้รถติดนะคะไม่รู้ว่าเนื่องจากอะไร
หา
<laughs> รถติด
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเนื่องจากอะไรอะพี่กุ๊ก
อะไรยังไงนะ
รถติดอะไม่รู้ว่าเนื่องจากอะไร
ว่ากระทืบอะไรคือไม่ใช่
อันนี้นะคะเข็กน้อย คึกคักมากสนุกมาก
รักมากเลยเห็นคนเต็มไปหมดเลย
<laughs> คึกคักมากสนุกมาก ชูชูชู สุดท้ายเราก็ต้องมาจบที่ร้านพี่ลีนอยู่ดี
ใช่เราต้องกินให้อิ่มเพิ่มพลังแล้วเราก็ไปเดินโดนน้ำกัน
พี่กุ๊กสั่งอะไรไปแล้ว
พี่สั่งนมเย็น
พี่สั่งนมเย็นเหรอ
นมชมพู
น้องชมพูชมพู
กินอะไรที่มันเป็นผู้ชายหน่อย
โอ้
นี่ปังเย็นฟุตสลัดก็มีเห
อ๋อ
ทำไม
รอ
จริง
น้องกุ๊กไก่กินนมชมพูในวันเนี้ย
อยากกินบ้างครับ
มันเข้ากับบรรยากาศใช่ไหมอ่ะ
มันดูแบบถ่ายรูปออกมาดูฟุ้ง
อ๋อ
เออดูแบบอะไรแล้ว
ฟิ้งหน่อย
อ๋อ
มันกุ๊กไก่
ถ้าหนูเอา
ยิ่งกินอะไร ไหม
เผือกปังเย็น
เผือกผักโอ้เออเข้ากันมากเลยอ่ะ
กินแต่เปลือก สีม่วงแล้วนะ
บ่งบอกความเผือก
เผือกมากทุกเรื่องอ่ะเฮ้ยพี่ลีนเอาเผือกเนี่ยแหละเอาเผือกเนี่ยแหละ เป็นคนไม่ชอบอะไรนะเผือกนะ
จริงอ่ะ
ใช่
ไม่ชอบเผือกหรือชอบกินเผือก
แต่ชอบกินเผือก
พี่ก็เชื่อนะไม่ชอบเผือก
ไม่ชอบเผือกแต่ชอบกินเผือก
เผือกอ่ะมันเป็นโดยนิสัยแต่ไม่ชอบ
<laughs>
อยากให้รักแท้รักคายได้ยินนิดๆหน่อย
ดู พี่ลีนพูดดูพี่ลีนพูดนะคะ
ๆดูพี่ลินพูดสิเพราะว่าพี่ลินก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแหละ พี่ลินก็ไม่ชอบแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติ
<laughs>
อืม
เผือกบ้าง
อร่อย
อร่อยไหมพี่กุ๊ก
นมชมพูอร่อยมากเลย
จริงเหรอ
กินไหม
ตามสบายเลยพี่เดี๋ยวหนูรอของหนูยิ่งเอาอะไรยิ่ง
เอามันกิน
โอนตีนอะไร ตึ๊ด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 
มีเรื่องครับอยู่ร้านกินครับ
อันนี้นะคะพี่ลินกำลังทำ พี่ลินห่วงสูตรปะเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูเผือกกัน
พี่ลินห่วงสูตรปะเนี่ย
ครับกับบรรยากาศ
ของหนูเอาปังเย็นนะเผือกปังเย็นนะ
ว่า ฮะ
เผือกปัง
อากาศ ร้อนมาก
อ๋อเผือกบานเย็นใช่
เย็น
ร้อนกว่า
เสร็จ
ไหมเออ
เมื่อวาน
แล้ว
ได้ได้ได้ดีเลยยังไม่เทเนี่ย
ร้อนแบบไม่รู้จะบอกว่าร้อนขนาดไหน
เห็นเอาแก้วมา
เอาช่วยมา
ร้อนมาก นะแต่นี่ครับมากินนมชมพูครับไข่มุก
ตืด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  อันนี้คือแม่ค้าที่สวยที่สุดในเข็กน้อยนะคะ
เผือก
บอกเลยว่า
บอกเลย
ใช่แล้วก็ทำอร่อยที่สุดในเข็กน้อยแล้วก็ถูกที่สุดในเข็กน้อยด้วย
ไม่ได้คึกคืนมากนะแต่ว่า อาจต้องเข้าไปข้างในก็ไม่รู้เดี๋ยว
เออไม่ต้องเชื่อมากนะคะ
ตอนนี้เราต้องมากินก่อน เพราะว่าอากาศร้อน
<laughs> ถ้าหากว่า
นี่ จ้างเข้ามา300อ่ะจ้างเข้ามา300มาโฆษณาให้
ถ้า โฆษณาให้1,000เลย
เออ จ่ายค่าโฆษณาไป1,000อ่ะไม่ได้นะ
<laughs> พี่ลินบอกว่าพี่ลินจ้างมา 300 อันนี้
เสียค่าโฆษณาไปแล้วไม่ได้นะถ้าไม่โฆษณาให้เราเดี๋ยวเราตามถึงบ้านเลย
นี่กินอะไรยี่ สั่งอะไร
โอวัลตินปั่น
กินอะไรนะ
โอวัลตินปั่นมุก
โอ้เป็นปั่นโอ้
ใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องเรียกว่าเจลินเจลิน
ป้าเรียกเจลินได้ยังไง
ถ้าหากว่าใครมาเข็กน้อยนะเดี๋ยวหมายพามากิน
บริเวณด้านหน้าทางเข้าตรง
บอกล่วงหน้านะจะได้ปิดร้านหนีเลย
เดี๋ยวหมายจะพามากินเจลินเขาทำอร่อยมากคุ้มค่ากับการที่มาจากกรุงเทพอะไรอย่างงี้มากิน15 บาทอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็ต้องรอนานนิดนึง
2562
ใช่เพราะว่าคิวแน่นมาก
ไม่ใช่เลยเจ๊แกทำไปหนึ่งถ้วยเมาส์ไปสามคน
ก็ได้กินเยอะนะ ก็เห็น
ต้องเตรียมเรื่องมาด้วยนะเตรียมเรื่องมาคุยกันด้วย
ใช่
นี่ของน้องไหม
ค่ะว้าวน่ากินมาก
ต่อไปโอวัลติน
ครับที่นี่
อันนี้ของ
หยิบให้น้องไหมหน่อยลูกหยิบให้พี่ไหมหน่อย
อ๋อไว้ตรงนั้นแหละพี่เดี๋ยวหนูถือเอง
สองมือโอเคเพราะว่ามือเดียวเดี๋ยวมันไอ้นี่
อ๋อ
มือเดียวเดี๋ยวมันถล่ม
อ๋อเอาไว้วางไว้ตรงนั้นเลย
อือหือ
เนี่ยยิ่งใหญ่อลังการ
แย่งกินกันเลย
ยิ่งใหญ่อลังการถ่ายรูปให้หนูด้วย
ถ่ายรูปก่อนเลย อะไรนะเผือกบางเรียนเผือก
ใช่ ยิ่งใหญ่อลังการ
เผือกเหมือนเจ้าของ
เป็นคนไม่ชอบเผือกนะพี่
แต่ชอบกินเผือก
แต่ชอบกินเผือก เผือกมันน่ารักอะใครๆก็ชอบอ่ะถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
สีม่วง นะถ่ายรูป จับข้างล่างดิอะจับข้างล่าง จริงเหรอ
<laughs> พูดไปตั้งนานไม่ถ่ายวิดีโอ
ได้ เอาใหม่อะเอาใหม่อะ
อ่าใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไป
จะกินนะเนี่ย
ก็ไม่เอาช้อนมาอีกอันดิมาพี่ถือให้มา
เออไปเอาช้อนมาดิ น้องจะกินด้วยนะคะน้องจะกินด้วย ปังเย็นนะคะปังเย็น
เห็นยังเห็นยัง
อือหืออือหือ มันย้อนแสงพี่
ย้อนแสงเหรอ
ใช่
ต้องให้ยิ่งถ่ายมาจากฝั่งนู้น
มาเดี๋ยวหนูถ่ายเอง
อ้าววันนี้เจ๊สวัสดีเจ๊เลี้ยง
กดปุ่มนี้ทีนึง กดปุ่มนี้ทีนึง
อ้าว
เหรอคะ เจ๊หนู หนูหญิงไม่ได้อินเตอร์แล้วค่ะ
อืม
ใหม่ก็เป็นคนอย่างนี้แหละค่ะคน
ติงตองค่ะ
คือข้างนอกอ่ะเขาก็ดูแบบว่าถ้าใครไม่รู้จักอ่ะใครก็จะคิดว่าอะไรนะเฮ้ย
ก็ไม่รู้จักอะค่ะ
คือเนียบมากคือแบบว่าเป๊ะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่าใครได้มาสัมผัสหรือว่ารู้จักจริงๆอ่ะก็จะรู้ว่า บ้ามาก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวชิมให้ดู อือหือ โอเค ขอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหมายขออนุญาตกินก่อน
โอ้โหไม่กินโชว์ก่อนเหรอ
กินโชว์ไปละคำหนึ่ง
ก็เหรอกด stop ตรงนู้นก่อนอ่านแล้วครับ
จริงเหรอ
นี่อ่ะ อ้าวหวัดดีอีกแล้ว
พอดีแล้วเจอกันอีกแล้ว
โอ้ นี่ไปแช่น้ำที่ไหนกันมา เป็นไงน้องฟ้าสนุกไหม ทำอะไรยิ่ง โอ้จะกินช็อกโกแลตอ๋อ
แกก็เปิดแล้วก็เอาช้อนไปตักดีวะ
เออ
ตรงไหนกลับได้ยัง
ฮะ
กลับได้ยัง
กินหมดก่อน
มารีบไปไหนอะ
กินข้าว
มีอะไรหรือเปล่าอ๋อหิวข้าว
กินอะไรดี
ที่บ้านไม่มีอะไรกินเลย
เออ มาม่า คราวนี้ป้าก็กินมาม่า
เออไม่มีอะไรกินเลยที่บ้านอ่ะ
เที่ยงนี้ป้าก็กินมาม่า รีวิวให้ดูแค่นี้แหละว่าอร่อยมากหมดละ
โชว์ให้ดูแค่นี้ เอาแล้วครับคุณแม่คุณน้าไอ้คุณป้าสนุกละ
ไม่รักเธอแล้ว
ไม่รักเลย
ก็มาคุยเลยไม่รักแล้ว
ได้เวลาของสาวๆแล้ว ลงมาระวังปั๊บอีกนะ ลงมา เดี๋ยวเฮเฮเฮปั๊บหงายหลัง เอาละ จัดไปเอาให้หนัก อย่าไปยอมแพ้ อย่าให้เสียชื่อบ้านเรา
ค่ะเมื่อกี้นะคะ เราได้ไปโดนน้ำมาแล้วเนาะทีนี้ก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าหมดแล้วนะคะ อย่านะอย่าสั่นหนูนะ ทีนี้นะคะ ตอนนี้เราแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าหมดแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตอนบ่ายแล้วกันเนาะ ว่าเข็กน้อยเขาคึกคักขนาดไหน อันนี้ก็จะมีเด็กๆนะคะ เด็กๆเต้นกัน เด็กๆอารมณ์ดีนะคะ เต้นกัน เริ่มแล้วนะคะ เบาๆมารอบักแป้นสาวๆแล้วนะ <laughs> ถูกลูกสาวตัวเองนะคะ จะแกล้งคนอื่นแต่ถูกลูกสาวตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ของ
โอ้โหมีมาถ่ายรอบสองโอ้โห
เข็กน้อย <laughs> บรรยากาศของเข็กน้อยโดยมีพี่กุ๊กด้วยนะคะ พี่กุ๊กไม่แบบไปปักบ้านสาวเหรอ
ไปนานแล้วจะมา
โอ้ โอ้ สนุกมากเลยนะคะ ตอนนี้คือไม่มีแดดนะคะ จริงเหรอ พี่กุ๊กได้คลิปดีใช่ไหม
ไม่มี
ได้คลิปดีใช่ไหม
คลิปสำหรับพี่ถ้าจะดีก็คือถ่ายน้องแหละ
ได้คลิปดีใช่ไหมได้คลิปดีใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจัดเองเลย
ไลฟ์สดเหรอไลฟ์สดเหรอ
เปล่าใส่คลิปใช่ เดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปนู่นแล้วเดี๋ยวเต้นเองแม่งเลย
ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรหรอ
เอาถ่ายคลิปพี่กุ๊กไง
เสื้อสวยนะ
ใช
อันนี้พิธีกรช่องพี่เลยเนี่ยใส่เสื้อแบบเนี้ย
่
อ้าวเพลงมาเพลงมา
เพลงมาแล้วมาอยู่นิ่งไม่ได้
โอ้
อันนี้ค่ะมีเดเดด้วยนะคะ เดเดด้วย
มีเด็กๆด้วย
เดเดเล่นบนถังน้ำนะคะ เดเดจะเอ๊ะ สวัสดีป้าใหม่สิ
เด็กก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่หรอกแม่นะ
แม่เด็กกันเล่นทั้งวัน
นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศ
นี่นะคะบรรยากาศตอนเย็นคือตอนที่แบบว่ามันไม่ค่อยมีคนแล้วเนาะพี่กุ๊กเนาะ
แต่ว่าสนุกอยู่
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีแดด
คนมีแต่ว่าคนยังน้อยคนน้อยลงกว่าตอนกลางวัน
ใช่คนน้อยลง
แต่ความสนุกยังมีอยู่
ใช่ความสนุกยังมีอยู่นะคะ
สนุกตรงเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วขับรถแล้วโดนสาดใหม่ไง
ใช่ อย่างเช่นหนูไงถ้าหนูไปนี่หนูเปียกเลยนะ อันนี้คือผู้บ่าวเข่งน้อย
ผู้บ่าวได้เบอร์ไปหลายคนละ
ว้าว
ผู้บ่าว ต่อเมียสองอ่ะ
อันนี้คือผู้บ่าวนะ
ผู้บ่าวไม่มีแฟนผู้บ่าวไม่มีแฟน
ผู้บ่าว โสดผู้บ่าวโสด
มีแต่เมีย
มีแต่เมียแล้วลูกสอง
นี่
นี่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  นี่
ปะแป้งครับปะแป้งครับ
ป มากๆนะจ๊ะ ขนาดวันนี้เพิ่งจะซ้อมกันนะคะ วันนี้เขาซ้อมกันเล่นเฉยๆยังไม่ได้เอาจริงกันนะคะ วันนี้วันที่12นะคะ12 12เขาซ้อมกันนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทัวร์ในเข็กน้อยแค่นี้เท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าหากว่ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ใหม่จะ ไปทัวร์ให้ทุกคนเห็นอีกนะคะจะไปทัวร์ตามหมู่บ้านเลย วันนี้เราแค่ซ้อมไปก่อนนะคะ โอเค ถ้าหากใครชอบช่องใหม่ก็ฝากติดตามใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้ใหม่กด subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ